ก็ไม่ต้องเก็บทีนี้
ไม่ต้องพายครับผมไม่ต้องพาย
อะไร
เอ้ย โอ้ เด็กก็ไม่บอกเลย โอ้ย
โอ้หนูก็จะบอกว่า
มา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 เนี่ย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  มา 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 เออ เออไป มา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 เดี๋ยวนะ
มาทางนี้
มา
สาวๆ
มา
กลับบ้าน
มา
ถึงทางกลับบ้านแล้วมาเร็ว
แม่ก็ต้องต้องมุดน้ำตรงไหนแม่แม่
มา
ตรงที่ไม่ลึกเหรอ
มา
ถึงทางกลับบ้านรีบเดินเลย ไหนทำไง ทำไง
ให้หนูมุดน้ำ
มา
ไม่ ง่าย ให้ไปจมูกก่อนแล้วจากนั้นก็
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ไม่
เออ
ก็ไม่ต้องเก็บทีนี้
ไม่ต้องพายครับผมไม่ต้องพาย
อะไร
เอ้ย โอ้ เด็กก็ไม่บอกเลย โอ้ย
โอ้หนูก็จะบอกว่าอยู่อ่ะ
ไป
โอ้ โอ้ใครวะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเดิน
แล้วหนู
ไป
ว่าน้ำตรงไหนแม่ น้ำตรงไหน
ไป ไปเร็ว
หนูว่าน้ำตรงไหน
เออ
ไปเลยนั่น ไป
เออ
ไปแล้วจับไม่แซนไปแล้ว
มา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 
จับไม่ฟ้าก็ได้ไม่ไม่
มามามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยากให้ไปเลย
มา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 
ถอย
นี่จะกลับคืนแล้วไปไปไปบ้าน
ถอย แขนถอยเนี่ย
พายเรือพ่อพายเรือ
เนี่ยถอยมา
ไปไปไปมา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 
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เดิน
เอ้ย แม่ไปแล้ว
เออมามา มาไปไหนอ่ะ
แม่เล่นอีกแล้วแม่เล่นอีกแล้ว
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
เอาหนูจะมุดน้ำตรงไหน้
โอ ยเนาะ
แม่เอาแม่เอาตรงที่ไม่ลึก พ่อตรงไหนพ่อตรงไหนมั่ง ตรงนี้ลึกไหมพ่อ มันลึกได้ด้วยเหรอ
มาเนี่ยมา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 เนี่ยถอย ถอยมา
โอ้โหดูว่าสยองอะ
เนี่ยเนี่ย ถอยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เล่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่แม่ค่ะ
มา
พ่อพ่อไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ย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 
พ่อไปอยู่ตรงนั้น พ่อขึ้นฟังขึ้นฟัง
มา มา ถอยพาถอยมา มา เนี่ยเนี่ย
พากันเล่นน้ำค่ะแม่แม่อาบน้ำ
มา มา
โอ้ยแช่น้ำก่อน ขอแช่น้ำก่อนพอเรียกก็ไม่มา
มา มา
อยากแช่น้ำ
มาเร็วมา มา ถอยมาเนี่ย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  มา
มาเด้อค่ำแล้ว
มา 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 มา
แม่
เนี่ยเนี่ยมา
มุดน้ำเลย
มา
เออขึ้นน้ำเลย เราไปได้
เออตกน้องด้วยเออ เออตกน้องด้วย น่าน่าน่า น่ามา
เยอะ
มา
แม่มันจะมุดน้ำได้ไหม
มา
มาไม่ได้ดอกฝุ่นฝุ่น
มาเร็วมา
ไม่ใช่หนู
มา มาเร็วมา มาเนี่ยมา มา ถอย
บอกทำไมหนูมุดน้ำไม่ได้
ถอย ถอย
เนี่ยนะ ต้องถอยหลังอ่ะ
ถอย ถอย
ออกออกออกจะมุดน้ำ
เนี่ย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 
เน่เน่เน่
เนี่ย เออ อัน เออ
อะไร
ไม่จริง
มด
ไอ้ มันจะตกน้ำน่ะ เฮ้ยเนาะ เออ เออ
แม่แม่
เออ
ลองดู
ไปไปไปคำแล้วไปไป
แม่ลองดู
ไปเลยไม่ต้องแวะ
มีอะไรอยู่ตรงนี้
กว่าจะถึงบ้านก็แวะอีกครับผมแวะอีก โอ้ เล่นน้ำกันสนุกสนานเลยโอ้ยตกหลุมตกหลุม ตกหลุมโอ้ย หลุมข้างทางครับ เจ้าของไม่ได้มาด้วยก็จะ ประมาณนี้นะครับเดินเดินไม่เข้าร่องเข้ารอยครับก็จะ ตกหลุมนะครับ มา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  มาเร็ว มา มา มาเร็วมามา มา มากลับบ้านเร็ว ไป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  ยังยังมีความอยากเล่นน้ำอีกยัง ยังไม่กลับบ้านอีกดึกแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วไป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 กลับบ้านกลับบ้านนะ มาเร็วเนี่ยเนี่ยแสนไปไหนนะ แวะไปทั่วเลยมา เดินกลับบ้านกลับบ้านไป อ่า ลูกรออยู่รอกินนมทิพย์อยู่เร็ว ลูกรอกินนมทิพย์อยู่ เดินทางกลับบ้านครับผม ค่ำแล้ว ค่ำแล้วบรรยากาศ มืดมืด แน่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  ไปเล่นอะไรรถเขาหน่อยฮะ มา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 ถอยถอยถอยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นไม่เอาลูกไม่เอา มานี่มานี่ถอย ถอย หาอะไรอยู่ฮะมา มา อากาศโพลเพลนะครับผม อ่า ก่อนเข้าบ้านอาถูสักหน่อยถูสักหน่อยขัดขี้ไคลหน่อย ประทินผิว ประทินผิวสักหน่อยอ่า อ๋อ ขี้ไคลเยอะเหลือเกิน อ่ะ นี่แสนรักจะเอาด้วยไม่ไม่เอาไม่ลูกไม่มาไม่เอามาไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเลยไป ไม่เอาลูกไม่เอาถอย กลับบ้านกลับบ้านถอย มาเร็ว กำลังท้องกำลังไส้อย่าไป ถูเย้โอ้ไปยากไปเย็น พอได้ไปแล้วก็พุ่งเป็นจรวดเลย เออดูดู เออ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยข่าวเขาเนี่ยพระ อย่าแวะอย่าแวะ ไปไปไป นะ มาแล้วมามามา แล้วก็ถึงบ้านแล้ว ถึง ถึงบ้านแล้วก็ ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม จนจบคลิปนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปความน่ารักน่ารัก ของเราในครั้งต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ